สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Peachi You Channel นะคะ กับรายการ Voice Book by Peachi มาเปิดประตูสู่โลกหนังสือกับความสนุกที่ไม่สิ้นสุดของตัวอักษรกันค่ะ มาฟังนิทานจินตนาการกันต่อนะคะใน หนึ่งร้อยนิทานจินตนาการไม่รู้จบ เรื่องที่เก้าสิบเก้า วันที่ผมหนีออกจากบ้าน วันนี้ผมตั้งใจจะหนีออกจากบ้านฮะ ผมวางแผนไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ยังไม่มีใครสนใจผมดีนัก วันๆทุกคนเอาแต่ทำงานทำงาน ผมจะกินจะนอนยังไง ก็ไม่มีใครเคยห่วง มาสนใจใยดี ไม่มีใครเคยคิดถึงจิตใจของผมเลย ดีแล้ว ทีเนี้ยผมจะไปให้ไกล ให้พวกเขาหาผมไม่เจอเลย ดูสิว่าพวกเขาจะทำยังไงผมพยายามทำตัวให้เป็นปกติที่สุดในตอนเช้า ทั้งที่ใจเต้นโครมคราม ก็ผมไม่เคยหนีออกจากบ้านมาก่อนนี่ฮะ ผมกินข้าวเยอะกว่าปกติ เผื่อไว้มื้อเที่ยงแล้วก็มื้อเย็น ซึ่งผมอาจจะหาของกินไม่ได้ ต่อไปนี้ผมจะต้องอดทนกับทุกอย่าง เพราะจะไม่มีบ้านให้อยู่แล้ว พอทุกคนออกจากบ้านไปจนหมด ก็ได้เวลาแล้ว ผมก้มหน้าก้มตาเดินจนกระทั่งพ้นอาณาเขตซอยที่ผมอยู่ ความรู้สึกกลัวและก็กังวลเริ่มค่อยๆจางหายไป แต่กลับมีความตื่นเต้นเข้ามาแทนที่ เมื่อผมได้เจอช้างตัวใหญ่ที่มีคนนั่งอยู่บนตัวมัน แล้วก็มีผู้ชายอีกคนนึงคอยถามคนที่เดินผ่านไปมาว่าจะซื้อกล้วยเลี้ยงช้างหรือเปล่า ดูเจ้าช้างสิ มันช่างสบายเสียจริงๆ ไม่ต้องหาอาหารมีคนคอยซื้อให้กินด้วย แถมก็ตัวใหญ่ ไปไหนมาไหน ใครๆก็ต้องคอยหลบ ผมตัดสินใจเดินตามช้างตัวนั้นทันที เพราะอยากเห็นว่ามันใช้ชีวิตอย่างไร เผื่อว่าผมจะได้ลองทำตามบ้าง ถ้าการเป็นช้างนี่ดีจริงๆ โตขึ้นผมก็จะเป็นช้างบ้างดีกว่า ก็ดีนะ ผมเดินตามเจ้าช้างตัวใหญ่ไปเรื่อยๆผู้ชายที่คอยถือกล้วยให้เจ้าช้างมองผมด้วยความประหลาดใจ แต่ก็ไม่ได้ทำอะไรมากไปกว่านั้น คงเพราะว่าเห็นผมยังเป็นเด็ก ซึ่งผมก็ไม่ได้สนใจหรอก ผมไม่ได้ทำความเดือดร้อนให้เขาสักหน่อยนี่นา ผมเดินตามเจ้าช้างตัวใหญ่เป็นไปเป็นเวลานาน แดดก็เริ่มร้อนขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆทำไมพวกเขาไม่หยุดพักสักทีนะ ผมเล่นเหนื่อยจะตายอยู่แล้ว เจ้าช้างตัวนี้ไม่เดือยบ้างไง พื้นถนนก็ร้อนเหมือนกับกระทะทอดไข่ ฮ่า อาจจะเป็นเพราะเขายังไม่ได้เจอที่ร่มๆก็ได้ ฉับพลันผมก็เหลือบไปเห็นต้นไม้ใหญ่ที่แผ่กิ่งก้านสาขาให้ความร่มรื่นอยู่ใกล้ๆมีต้นหญ้าขึ้นสูงเต็มไปหมด น่าจะพักที่นี่ได้นะผมคิด และท่าทางเจ้าช้างก็คงเห็นด้วยเพราะมันเดินตรงไปที่บริเวณนั้นทันที ก่อนที่จะใช้งวงหยิบหญ้าเข้าปาก ดีใจจังเลยจะได้พักสักทีละ แต่แล้วผมก็ต้องชะงัก เพราะได้ยินเสียงเจ้าช้างร้องโหยหวนอย่างเจ็บปวด ผมรีบวิ่งอ้อมไปทางด้านหน้าเพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้น นั่น ชายที่นั่งอยู่บนหลังของมันเขากำลังเอาเหล็กแหลมๆที่มีลักษณะโค้งๆแทงลงไปที่ตัวของเจ้าช้างฮอก็ทำอย่างนั้นได้ยังไงกันเนี่ย เจ้าช้างดูท่าทางจะเจ็บมาก มันรีบผละออกมาแล้วก็เดินไปที่ถนนทันที โธ่เอ้ย เจ้าช้างที่น่าสงสาร คนพวกเนี้ยก็ใจร้ายจังเลย ทำไมผมไม่เห็นมาก่อนหน้านี้นะ เลิกตามคนพวกนี้ดีกว่า ไม่เป็นช้างละ ตัวใหญ่ก็จริงแต่ต้องเจ็บตัวตลอดเวลาอย่างนี้ไม่เอาด้วยหรอก เที่ยงวันแล้ว ผมฝ่าเปลวแดดที่ร้อนระอุไปอย่างไร้จุดหมาย ชีวิตข้างนอกไม่เห็นน่าสนุกเลย เป็นอะไรก็ไม่ดีสักอย่าง เอ๊ะ ที่วิ่งเร็วๆนั่น มอเตอร์ไซค์นี่นะ รู้แล้วรู้แล้วโตขึ้นผมเป็นมอเตอร์ไซค์ดีกว่าจะได้ไปไหนมาไหนเร็วๆและทำยังไงจะเป็นได้นะ ถ้าอย่างนั้นผมต้องตามไปศึกษามันเสียหน่อย คิดแล้วผมก็วิ่งสุดฝีเท้าไล่ตามมอเตอร์ไซค์คันที่ผมเห็นไป โชคดีที่มันหยุด ตอนรถติดไฟแดง ผมก็เลยตามทัน แต่ไม่นานพอไฟเขียวมันก็ออกวิ่งอย่างเต็มเหยียดอีกครั้งหนึ่ง ผมนั้นพยายามเร่งตามสุดกำลังแต่ก็ไม่สามารถที่จะตามมันได้ ในที่สุดมันก็หายลับตาไปในที่สุด ผมเหนื่อยจนแทบขาดใจ ทำไมมอเตอร์ไซค์มันถึงได้เคลื่อนที่เร็วอย่างนี้นะ แปลกชะมัดเลย ผมเดินพลาง หอบพลาง จนมาถึงสี่แยกแห่งหนึ่ง มีคนมุงดูอยู่กลางถนนเต็มไปหมด เขาดูอะไรกันน่ะ ผมพยายามจะชะเง้อ แต่ก็มองไม่เห็นอะไรสักอย่าง ด้วยความอยากรู้อยากเห็น ผมจึงพยายามทั้งเบียดแล้วก็แทรกฝูงชนที่กำลังส่งเสียงอื้ออึน จนในที่สุดก็เข้าไปอยู่ข้างหน้าได้จนได้ ภาพที่ผมเห็นก็คือมอเตอร์ไซค์คันที่ผมไล่ตามนั้น มีสภาพไม่ต่างจากเศษเหล็ก ว้า ผมชักไม่อยากเป็นมอเตอร์ไซค์แล้วล่ะ มันอันตรายเกินไปสำหรับเด็กๆอย่างผม พระอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้า ผมยังไม่รู้เลยว่าผมจะไปไหน และจะไปเป็นอะไรดี ในที่สุด ผมก็ตัดสินใจ เป็นการตัดสินใจที่เด็ดขาดมาก ผมรู้แล้วว่าจะทำอะไร ผมลุกพรวดขึ้นก่อนจะรวบรวมเรี่ยวแรงทั้งหมดที่มี วิ่งกลับไปยังสถานที่ที่ผมคิดว่าจะไม่มีวันกลับไปอีก มันก็คือบ้าน บ้านของผมนั่นเอง เจ้าขาว แกหายไปไหนมา รู้ไหมว่าพวกเราตามหาแกแทบแย่แน่ ทีหลังอย่าทำอย่างนี้อีกนะ เสียงของหนูบัวดังขึ้นอย่างดีใจ เมื่อเห็นผมยืนอยู่ตรงหน้าบ้าน เธอค่อยๆประคองผมขึ้นมาอย่างทนุถนอม ใช่แล้ว การตัดสินใจครั้งสุดท้าย ผมเลือกที่จะเป็นลูกหมาเหมือนเดิม และจะไม่หนีออกจากบ้านอีก ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม จริงๆนะฮะ สัญญาด้วยเกียรติของลูกเสือ เอ้ย ลูกหมาสามัญเลย จินตนาการสอนให้คิด การเป็นอะไรก็มีความสุขและดีเท่ากับการเป็นตัวของตัวเอง ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังในวันนี้นะคะ และพบกันใหม่ในบทหน้า สวัสดีค่ะ